ตอนนี้ทำอะไรอยู่กำลังแพ็กเกจ ลิปสติกนะครับ
อ๋อใช่ใช่แพ็คเสร็จเรียบร้อยแล้วตอนนี้ ก็รอสั่งเพิ่มนะครับผม
เฮ้ยรอสั่งเพิ่มเหรอโอ้โห
ใช่ใช่
คุณจะต้องเอามาให้ผมใช้เพิ่มถึงจะถูก
อุดหนุนดีอุดหนุนอุดหนุน
อุดหนุนอะไรเดี๋ยวพอผมทำ product ผมก็ให้คุณใช้เหมือนกันไงคุณก็ใช้ฟรีอยู่แล้ว
ได้ได้
อือฮึ
สบายมาก
ครับผม เป็นไงกันบ้างเลย
เดี๋ยวซ้อม
อะไรนะ
เป็นไงบ้างเป็นไงบ้างหลังฉีดวัคซีนมา
ผมเหรอเป็นไข้โอ้โหพี่ไม่มาดูแลเลย
ไข้ขึ้นสูงเลยเหรอเห็นบอกว่าไข้ขึ้นสูง
สูง สูงมาก หนาวมาก
ใช่เหรอ
ใช่ไข้สูงปี๊ดเลยพี่ไม่เป็นเหรอ
อ่อนๆเองแค่แบบเป็นอ่อนๆตอนวันตอนนั้นตอนดึกๆของวันที่ไปฉีดอ่ะ
ผมมาเกือบเข้าขั้นแพ้เลยอ่ะผมหายใจไม่ออก
อืม
เออตื่นทุกชั่วโมงเลย
ใช่เหรอ
อืม
ตอนฉีดเสร็จใหม่ๆยังปากดีอยู่เลยนะบอกเอ้ยไอ้เจ็ดไอ้กาดแม่ง นี่กันไปเองพัน panic กันไปเรียบร้อย กลับบ้านมาตุย
เรียบร้อย ตกดึกตอนนั้นแหละคนอื่นเขาแล้วอาการตี 2ตี 3นี่เรียบร้อย นอนซียังแงแกงแต่2 ทุ่ม
แต่ตอนนี้ก็โอเคแล้วนี่ดีขึ้นแล้ว
ตอนนี้หายแล้วตอนนี้ปกติปกติทุกอย่าง เขาเรียกว่าเป็นหนักแต่ว่าหายไวไง
อืม มีผลข้างเคียงไหมแบบว่าสมองยังอยู่ครบ
สะเทือนไปนิดนึง ตอนนี้ไม่รู้เหลือเท่าไหร่
โอเคโอเคคุยกับแฟนคลับ
โอเค โอเคโอเคเจอกันครับพี่เจอกันครับ
โอเค ครับผมบ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย